ช่วงนี้ก็อาจจะยุ่งๆหน่อยเหนื่อยหน่อยช่วงแรกนะครับ เราก็ต้อง เรียนด้วย ตอนนี้ก็ไปทำงานต่อนะครับ TAFE Queensland Cairns Campus นะครับ เขาจะมีบอกหมดเลยนะครับว่า ตรงนี้เป็นอะไรนี่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ K-Box
มันคือห้องที่ตอนแรกเขาจะได้อยู่อะ
อ่า
แล้วก็โดนเปลี่ยนไปห้องครูจิวที่เขาส่งข้อความมาแล้วก็มาตรงนี้
เออ บ๊ายบายนะ สวัสดีครับผมตีนะครับ ก็วันนี้ Pai Ka Tee นะครับวัยรุ่นออสซี่กำลังจะไปส่งแฟนไปโรงเรียนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับผมก็วันนี้จะผมจะพาไปดูที่ TAFE นะครับ ที่แฟนผมไปเรียนนะครับ ว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไง แล้วผมก็เคยเรียนที่นี่มาแล้วเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะครับ TAFE College นะครับ นี่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
แต่ตอนนี้สายแล้วจ้ะ
ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปแล้วก็พาไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับ แล้วก็เอ้ยตอนนี้เช้าแล้ว แต่เหมือนดูเหมือนว่าฝนจะ ตกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวออกไปดูก่อน อืม อากาศดีครับ แต่เมื่อวานฝนตกหนักเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูทางกันนะผม ก็วันนี้นะครับ ไม่ได้ขับรถเองครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี มาขับให้ ไม่ใช่ เอฟ ซี หรอกแฟนขับครับเล่นไปเรื่อย นี่เดี๋ยวก็จะไปดูที่ TAFE นะครับ ว่าเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้ก็ส่ง นางไปเรียนประมาณจะอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ อาทิตย์กว่าละ
มั่วค่าเรียนมาจะสามอาทิตย์แล้วจ้ะ
อืม
Oh my god!
ขัดเลยแต่นี่ขัดเลย
มั่วจ้ะ
รัก YouTube รักห้องใหม่เลยอ่ะ
เอาไว้หนึ่งสองสามหก
พี่ก็ไปส่งแฟนไปเรียนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว ก็นี่ครับ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มปล่อยให้ขับรถไปเองแล้วนะครับ แล้วก็จะพาไปสอบ
รถจอดนู่นจ้ะ
ลืมลืมว่ารถจอดตรงไหน พอคุยกับกล้องเพลินไปหน่อย ก็จะพาไปจะพูดอะไรลืมเลย
ตอบแล้วพี่
ไม่ต้องพูด
เอาก็มาบอกอะ
ก็ตอนเดี๋ยวตอนนี้ก็เริ่มให้ขับรถไปเรียนเอง ขับรถไปทำงานเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปสอบ license ของที่นี่นะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้ดูนะครับว่าไปทำ license ที่นี่ยากไหมหรือยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ต้องส่งนางไปเรียนก่อนเอ ก็ขับคันเก่าของผมไปครับ Falcon โอเคนะครับผม นี่ข้างหน้าเป็นโรงเรียน Trinity Bay High School นะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ T-Bay นะครับ เพราะ T-Bay ก็อยู่ข้าง TAFE นะครับผม นี่ ขับมารอดปลอดภัยดีนะครับ TAFE นี่ส่วนนี้หมดเลยด้านหน้า ตรงนู้นก็ใช่นะครับ ฝั่งนู้น โอ้โอ้ เดี๋ยวตรงนี้ก็หาที่จอดก่อนละกัน
คุณแพ้มาเยอะอะไรตรงนี้
คุยกับฝรั่งเขาแล้ว เดี๋ยวไปจอดรถก่อนแล้วกันครับผมถึงแล้ว นี่ถึงแล้วครับ นี่ก็มาส่งไปเรียนนะครับ เป็นวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน ก็มาเริ่มเรียนภาษาก่อนนะครับอันดับแรก แล้วก็จะต่อยอดไปเรียนอะไรต่อก็แล้วแต่นางครับ แล้วแต่เขาช่วงนี้ก็อาจจะยุ่งยุ่งหน่อยเหนื่อยหน่อยช่วงแรกนะครับ เราก็ต้องเรียนด้วย ตอนนี้ก็ไปทำงานต่อนะครับ เดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์ว่าเรียนอะไรบ้าง วันนี้ตอนเช้าผมก็มาส่งนะครับ แต่ตอนเย็นผมมารับ นี่ด้านหน้าเดี๋ยวพาไปดู TAFE Queensland Cairns Campus นะครับ เขาจะมีบอกหมดเลยนะครับว่า ตรงนี้เป็นอะไรนี่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ K Block เรียนภาษานะครับ Canteen อยู่ตรง H Block นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน แล้วก็เยอะเลยครับ อืม อืม ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นไง ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นหน่อย
หน่อยนึง โอเค เดี๋ยวผมขึ้นไปส่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆนะครับผม ไป
อืมแล้วก็มี
เหรอ บ๊ายบาย
ห้องมันคือห้องที่ตอนแรกเขาจะได้อยู่อ่ะ
อ่า
แล้วก็โดนเปลี่ยนไปห้องครูจิวที่เขาส่งข้อความมาแล้วก็มาห้องนี้
เออ บ๊ายบายนะ
แล้วบ่ายสองครึ่งอ่ะ
สองครึ่งนี่บ๊ายบาย
ห้องเขาจะ
จุดที่เรียนนะครับ ก็เป็น K Block นะครับตรงนี้ Better English Better Life นะครับ นี่ K Block นี่จะสอนภาษา ก็ K Block เขาจะสอนเป็น ปรับพื้นฐานนะครับ ภาษาหมดเลย แล้วก็ U Block นี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นทำผมหรือเปล่า ไม่ไปดีกว่า เพราะผมไม่แน่ใจ ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ก็จะมีบอกหมดเลยด้านหน้า อย่าง J Block นะครับ ก็จะเป็นพวก Corporate Service International มี Nursing Health Training Computer Room นะครับ ด้านหน้าเขาก็จะมีเรียนเป็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างไปครับ แล้วแต่ครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดู canteen ดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูตรงที่ canteen ไป นี่ canteen ก็ไม่ค่อยมีคนนะ ด้านในก็เป็น ที่นั่ง ก็มีสั่งอาหาร food court ครับ ประมาณนี้เลย โอ้ ใหญ่มากเธอ นี่ canteen ก็จะพาไปดูเรื่อยๆครับ ชั้นสองของ canteen ข้างบนนะครับ ก็จะเป็น library นะครับ เป็น library เวลานี้ ผมว่าทุกคนเขาก็น่าจะไปเรียนกันอยู่ เพราะว่าผมก็มาเดินเล่นนะครับ ก็อากาศดีครับที่ Cairns ครับ ตอนนี้เงียบฝั่งนู้นน่าจะเป็นเหมือนพวกดนตรีนะครับ ทางด้าน บล็อกข้างหน้านะครับ ก็ <coughs> L L block นะครับ นี่หมดเลย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนั้นเพราะว่าผม สิบปีแล้วอ่ะ ที่ผมเรียนที่เนี่ย มันนานนานพอสมควรนะ ผมก็ลืมไปบ้าง ตอนนั้นถ้าผมจบคอร์สภาษานะครับ ผมก็จะสามารถเลือกต่อได้ว่าเราจะมาเรียนสายอาชีพสายไหนต่อนะครับ ที่ TAFE มันคล้ายๆกับ เอ่อเขาเรียกว่า เหมือนคล้ายๆกศนที่บ้านเราครับ เป็นสายอาชีพอะครับ หรือเป็นเหมือนแบบปวช ปวส อะไรประมาณนี้นะครับครับผม ก็โอเคครับ ถือว่าไม่ได้แย่ครับ วัยรุ่นน่าจะสาย วิ่งไปแล้ว ก็ยังไงเดี๋ยวเรารอ ตอนเย็นครับ เอ้ยไม่ใช่ตอนบ่ายนะครับ ประมาณสักบ่ายสองมารับกายอีกทีครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอัดให้ดูอีกทีนะครับผม เจอกันครับ กลับมาแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา นี่เดี๋ยวให้ดู บ่ายสองสิบเก้าครับ ก็มารับแล้วนะครับ <coughs> แต่ก็จริงๆที่ TAFE เขาเลิกบ่ายสามนะครับ แต่วันนี้ผมมาเร็วกว่าปกตินิดนึง เดี๋ยวลองขึ้นไปดูกัน เพราะว่านาง จะต้องไปเดินแถวในเมืองต่อนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปรับนางกันเลยครับผม นี่นี่ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาแอบดู เดี๋ยวเรามาแอบดูกัน พวกเรียนอยู่ในห้อง แต่ค่อยว่ากันเดี๋ยวอัดอีกทีตอนมารับแล้วกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าว
เป็นไงบ้างเรียน
ก็มันก็ง่ายๆแต่ว่ายากจังตอนเล่นเกม
คนคนไม่มีเลยอ่ะ
เออเลยต้องรู้
เหรอเรียนห้องคอมเหรอ
อืม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
พอออกมาเจอตกใจเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปสัมภาษณ์บนรถดีกว่า
พอหันหน้ามาเจอแล้วตกใจ
ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมพามาเดินเดี๋ยวเราไปถามนางว่าวันนี้เรียนอะไรบ้าง นะครับ จริงก็มันใหญ่ครับ TAFE ที่นี่แต่ผม พาเดินไม่หมดนะครับ เดินแค่ นิดหน่อยตอนเมื่อเช้าแล้วกัน
วันนี้เรียนกับคอมมาเรียนแบบทำ listening แบบทดสอบในคอมอะไรเงี้ย
อืม เป็นไง
อ่านบทความแล้วก็เอามาตอบคำถามอะไรเงี้ย
ยาก
ยาก แต่ พออ่านแล้วเราก็ลืมไปแล้วว่า ว่ามันความหมายว่ายังไงเขาก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็แอบเปิดดู
เออ อืม ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เรียนช่วงแรกๆมันก็ต้องค่อยปรับตัว
ยากอะ
ยากอะไรค่อยๆปรับตัวไปครับ เดี๋ยวก็ได้ก็วันนี้ผ่านเป็นคลิปอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ผมมาส่งแฟนแล้วก็มาถามความรู้สึกนางนะครับ นางบอกว่าวันนี้เริ่มยากขึ้นแล้ว ก็ยังไงก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้ายังไงเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม ตื่นเต้นอยู่นะครับ โอ้ขับดีๆสิ อืม มีนั่งก็เป็นเสียวตลอดนะครับคันนี้ อุ้ย ที่นี่ครับ ขึ้นรถปุ๊บ อุ้ย เอาอีกแล้ว ขึ้นรถต้องรัดเข็มขัดเลยเพราะว่า เราจะโดนค่าปรับนะครับโอ้โหหลายร้อยดอลเลย ถ้าไม่ติด อืม ไม่คาด belt นะครับ รู้สึกว่าขับไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ กันแล้ว